ครับก้อยแม่ก้อยร้านค้าผมตัวแทนมาจากตำรวจชานุมานเด้อ
จ้ะ
บัดนี้มาเป็นสายตรวจอยู่ประจำตู้บ้านเฮาเขตตำบลปะกอเฮานี่ ก็เลยอยากฝากประชาสัมพันธ์ให้ลูกให้หลาน ห้ามเล่นการพนัน ทายบอลโลก
อ๋อจ้ะ
บอกลูกบอกหลานว่าบ่ให้มีการเล่น รวมทั้ง พวกรถแต่งรถซิ่งรถแว่น ประชาสัมพันธ์บอกเด้อแล้ววันนี้แม่ก้อยมีความรู้สึกจังไดแน่ในเมื่อตำรวจมาอยู่ในบ้านเฮา
ก็ สบายใจขึ้นอยู่ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเสียงรถมอเตอร์ไซค์นี่ เพราะหนูมีลูกน้อย <coughs> บ่ได้นอนเลย <coughs> ค่ะก็ดีอยู่ อีกอย่างหนึ่งหนูอยู่ปะกอเวลากลับ เห็นนั่นมีอันตำรวจอยู่ด่านก็โอเคขึ้น
แล้วสิให้มีข้อเสนอแนะอิหยังอีกแน่ที่จะให้ตำรวจ ช่วยแก้ไขปัญหาอุปสรรคเสนอมาเลย
ตอนนี้
ครับ
ตอนนี้ก็ยังบ่มี เพราะว่ามันก็ดีขึ้นอยู่
ดีขึ้นเยอะเนาะ
มันก็โอเคกว่าเก่าเรื่องรถมอเตอร์ไซค์นี่ล่ะเรื่องท่อดังนี่ล่ะ
หนึ่งเรื่องต่อดังแต่เรื่องไอ้ การเล่นการพนันฟุตบอลนี่รู้สึกว่าบ่มีหรือว่ามีอยู่
หนูยังบ่มีบ่เคยได้ยินค่ะเรื่องเล่นบอล
บ่เคยเห็นเลยเนาะ
แม่นบ้านแถวบ้านเราจะบ่มีเรื่อง
ฉะนั้นแล้วก็
เล่นบอล
แม่ก้อยมีเป็นร้านค้านี่ก็บอกลูกบอกหลานบอกญาติพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เกี่ยวกับการเล่นบอลทายบอลการพนันกันน่ะ
จ้ะ
บ่ให้เล่น บอกประชาสัมพันธ์ในกลุ่มบ้านเฮา ถ้ามีหยังมากก็ เขาไปแจ้งตำรวจอยู่ตู้นี่แหละ
จ้ะ
ได้ทุกเวลาเด้อเพราะจะมีตำรวจมาทำงานอยู่นี่ตลอด มื้อนี้รบกวนแม่ก้อยละละ
จ้ะ
เป็นการประชาสัมพันธ์เด้อแม่ก้อยเด้อ
ค่ะ
ถ้ามีหยังก็ ไปแจ้งไปหาอยู่ตู้ โอเคครับขอบคุณมากครับ